ย้อนกลับไปตรงที่ว่าเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้านกำนันนก หนึ่ง
อ่า
ผม ผมสงสัยเป็นความสงสัยของผมเองนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับใครว่า เอาเฉพาะตำรวจที่เขาไปร่วมงานที่บ้านกำนันนกเนี่ย ส่วนมากแล้ว เป็นตำรวจ ทางหลวง
ใช่ค่ะ
ที่มีอยู่นอกที่มีอยู่นอกทางหลวงอาจมีอยู่ท่านสองท่านเท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ก็เคยมีความเกี่ยวข้องเคยดำรงตำแหน่ง
อืม
เป็นตำรวจทางหลวงมาก่อน
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ผมสงสัย สมมุติว่าพี่เก่งจะเลี้ยง
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือผมจะเลี้ยงเนี่ย ทำไมเจาะจงเฉพาะทางหลวงเท่านั้น
อ่า พี่หนิงพี่หนิงคุณผู้ฟังเองก็อาจจะรู้กันอยู่มั้งคะว่ากำนันมีอาชีพประกอบการใดๆ ที่ต้องใช้ทางหลวง
อันอันนั้นอันอันนั้นอันอันนั้นผมไม่รู้ล่ะเพราะว่าตอนแรกผมไม่รู้
<laughs> ค่ะ
ว่าว่าประกอบกิจการอะไรต่ออะไรซึ่งข่าวมันจะออกมาที่หลังแต่วันแรกผลแรกที่มาเนี่ยพอดูรายชื่อทั้งหมดแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางหลวงซะทั้งหมด
ทำไมต้องมีทางหลวงเต็มบ้านใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อ เลี้ยงในบ้าน ไม่ได้ไปเลี้ยงที่ร้านอาหารหรือไม่ได้ไปเปิดโรงแรมเลี้ยงแต่เลี้ยงที่บ้าน
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
การเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ค่ะ
สมมุติพี่เก่งเป็นเจ้าของบ้าน เชิญคนมาเลี้ยงที่บ้าน
ค่ะ
พี่เก่งต้องคอยดูแลความปลอดภัยของแขกทุกคนที่เข้ามาอยู่ในบ้านของพี่เก่ง
อืม
นั่นเป็นหลักสากล
ถูกต้อง ค่ะ
และเป็นหลักของลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงหรือเจ้าของบ้านก็ตามต้องให้เกียรติกับผู้ที่เข้ามาอยู่ในบ้าน ต้องรับรองความปลอดภัยแม้กระทั่งระวังนะคะเดินไปต้องจะลื่นนะคะ
ค่ะ อืม
ระวังนะคะตรงนั้นจะเป็นอย่างนี้
ใช่
เราห่วงแม้กระทั่งการก้าวย่างของแขกผู้มาเยือน
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยเกิดเหตุ ว่า มีแขก ถูกยิง โดย คนของ เจ้าของบ้าน
เจ้าบ้าน อืม เจ้าภาพเลยอะ
อ่า เจ้าภาพนั่นหมายความว่าเจ้าภาพเป็นเจ้าของบ้านด้วยเจ้าภาพไม่ได้อยู่ที่ร้านอาหารไม่ได้อยู่ที่โรงแรมหรือที่จัดเลี้ยง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นี่อยู่ในบ้านของตัวเอง สองเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องเราไม่อาจจะก้าวล่วงเข้าไปได้
อืม
แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องคือ
ค่ะ
พี่เก่งเป็นเจ้าของบ้านเมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในบ้าน พี่เก่งต้องยืนอยู่ในบ้านและเป็นพยาน ไม่ใช่พี่เก่งหนีออกไปจากบ้านกับคนที่ทำความผิด
อืม อืม ผิดวิสัยเจ้าบ้านที่ดีนะคะอืม
นั่นคือสิ่งที่ผมคิด
เจ้าบ้านต้องอยู่ติดต่อประสานงานอืม
จะดีหรือไม่ดีหรือจะเป็นคนทำหรือไม่ทำหรือจะเป็นอะไรเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
พี่เก่งหนีออกจากบ้านทำไมนี่มันไม่ใช่ร้านอาหารนะตกใจเหรอว่านึกว่าเป็นร้านอาหารเหรอ
อืม ค่ะ
หรือนึกว่าเป็นโรงแรมหรือนี่เป็นบ้านตัวเอง
อืม
เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเหตุเกิดขึ้นตรงนั้น ตัวเองเป็นเจ้าบ้านต้องยืนแล้วก็รอรับแล้ว บอกเหตุการณ์ทั้งหมดส่วนข้อที่สามประเด็นที่สามคือตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ต้องจับ
ใช่ค่ะ อืม
ไม่ใช่หนีไปพร้อมกัน หรือไปไม่พร้อมกันหรือออกเป็นออกจากบ้านไปไม่ใช่
ค่ะ
ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่เป็นกำนันต้องจับคนร้าย
อืม ค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งเลย
อืม
ก่อนที่จะมองไปเรื่องอื่นๆว่า ทำไมตำรวจละทิ้งหน้าที่เข้าไปช่วย
อืม
เข้าพาคนป่วยไปเรื่องพาคนป่วยนี่ก็ไม่มีใครพูดเลยสักคนแต่ผมก็นึกอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมเพราะว่าเราเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดมาตลอดเวลาที่อยู่ในประเทศไทยเป็นคนไทยเนี่ย เราดูข่าวมาไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วเนี่ย มีคนบาดเจ็บยิงตัวเองถูกยิงในบ้าน
ค่ะ
ไม่มีใครพาคนเจ็บนั้นไปส่งโรงพยาบาลเลย มีแต่เรียกรถฉุกเฉินรถกู้ชีพมาเพราะเขาจะมาพร้อมอุปกรณ์กู้ชีพ
อืม
เราถึงได้เรียกว่ารถกู้ชีพ
ค่ะใช่ ใช่
แล้วเขามีสัญญาณไฟมีเสียงเขาจะมาเร็วกว่า สมมุติว่า คุณจะพาคนเจ็บไปโรงพยาบาลด้วยรถส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ
คุณ
อืม
ก็เท่ากับหนึ่งเที่ยวของที่เกิดเหตุไปโรงพยาบาลแต่หนึ่งที่เที่ยวเกิดเหตุแต่แต่หนึ่งเที่ยวของโรงพยาบาลมาที่เกิดเหตุเนี่ยอาจจะเร็วกว่าเนื่องจากเป็นรถกู้ชีพและมีสัญญาณไฟ
ค่ะ อือฮึ ใช่ใช่ค่ะ
แต่เพื่อมาถึงแล้วเขามีเครื่องมือกู้ชีพมีออกซิเจนมีหมอมีพยาบาล
อืม
มีการดูแลรักษาก่อนจะเคลื่อนที่เพราะเขาถือนักถือหนาว่าคนป่วยด้วยอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไปยกคุณไปขยับแล้วจะทำให้บาดเจ็บรุนแรงอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัย และ
อืม
ไปกันรถคนละคัน
อืม
ทำไมไม่รวมกันไป
ค่ะ
เมื่อมีกระบะอยู่หนึ่งคันคนเจ็บไปสองคนไปได้ไหม แต่นี่คนเจ็บคนหนึ่งขึ้นรถเก๋งไป
อืม
อีกคนเจ็บอีกท่านหนึ่งขึ้นรถกระบะไป
อืม
เพราะนั้นก็จะหายตำรวจ
อืม
ก็จะหายไปประมาณสี่ สี่หรือเจ็ดคนหรือแปดคนไปละ
ค่ะ
อันนั้นผมสงสัยเฉยๆว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของคดีความอะไรนะครับเป็นเรื่องถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะรีบรีบโทรหนึ่งหกหกเก้าหรือโทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้อย่างรวดเร็ว
อืม ใช่ อืม
จะเร็วกว่าไหมอันนี้ผมอาจจะผิดนะครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเป็นผมผมจะหนึ่งเก้าหนึ่งหรือ
อืม ค่ะ ค่ะ หนึ่งหกหกเก้าอืม
หนึ่งหกหกเก้า แต่พอคิดอย่างนี้ขึ้นมาได้ปั๊บถ้าเผื่อผมโทรโทรปั๊บ
<chuckles>
เรื่องมันจะไปถึงตำรวจท้องที่ ถึงโรงพยาบาลถึงหน่วยกู้ภัยก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะทุกคนจะมุ่งมาที่นั่นเพราะหลังหลังจากที่ฟังแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะอีกสี่สิบหกนาทีถึงจะมีการแจ้งความ
อืม ค่ะ อื ม
ถ้าพี่เก่งโทรหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งหกหกเก้าเดี๋ยวนั้น จะรู้ไปทั่วทั้งโรงพักทั้งอะไรหมดว่าเกิดเหตุนายตำรวจถูกยิง
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตก็แล้วกันถูกยิงมีเหตุเกิดขึ้นที่บ้านกำนัน
อืม
ทุกอย่างจะรู้ไปทั่วเมือง
ค่ะ
ก็เลย ทำให้มันช้าไปสี่สิบหกนาทีเพื่ออะไร
อืมเป็นคำถามที่ถ้าเป็นญาติเราเป็นเพื่อนเราเป็นน้องเราปุ๊บนี่เกิด ปืนลั่นเกิดอุบัติเหตุเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันอะไรอย่างนี้ต้องโทรแจ้งทันทีเลยถูกไหมคะอืม
เป็นผมเพราะว่า
อยู่
อันนี้เหตุเกิดขึ้นกับผมกับเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกันเมื่อไปทานข้าวกันค่อนข้างห่างไกลอยู่จังหวัดนนทบุรีโน่น
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นโรงงาน
อืม
เป็นแล้วก็เข้าไปค่อนข้างลึกด้วย
ค่ะ อืม
นะครับไม่ใช่โรงงานอยู่ติดถนนแล้วเราก็ไปเลี้ยงรุ่นกันที่นั่นแล้วอยู่ๆเพื่อนนั่งทานอยู่ด้วยกันเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาแบบหมดสติแล้วก็ล้มจากเก้าอี้ตกลงมา
อืม
ทุกคนก็ครูก็จะมาช่วย
ค่ะ
ผมก็ขอประทานโทษผมเองเนี่ยเป็นคนบอกให้ถอยออกไปใครคนนึงมีโทรศัพท์หยิบมาโทรหนึ่งหกหกเก้าด่วน
อืม ค่ะ
โทรมาไม่ถึงสิบนาที
อืม
เจ้าหน้าที่ขึ้นมาถึงให้ออกซิเจน
อืม ค่ะ
ช่วยกันปฐมพยาบาลยังไม่ต้องปั๊มหัวใจปฐมพยาบาล
อืม ใช่
สักครู่เดียวเขารู้สึกตัวเอาขึ้นเปลใส่รถไปส่งโรงพยาบาลเพื่อนตามไปโรงพยาบาลผมมีหมอคนหนึ่ง
อื ม
อยู่ในรุ่นพาไปโรงพยาบาล
อืม
ก็แถวแถวดอนเมืองเพราะนนทบุรีมาดอนเมืองนี่ใกล้ไปถึงดอนเมืองเสร็จ
ค่ะ ใช่
ผมโทรตามไปกับเพื่อนเพื่อนบอกไม่เป็นไรละเรียบร้อยนั่นก็รวดเร็วนะครับพี่เก่ง
ค่ะ อืม
ทั้งหมดนี่ไม่ถึงสี่สิบหกนาทีอย่างที่ผมพูด
จำได้ว่าเขาเคยบอกว่าถ้าโทรหนึ่งหกหกเก้าหรือกู้ชีพฉุกเฉินเนี่ยรถจะไปถึงไม่เกินยี่สิบนาทีนะฮะอืมเพราะ
มันไม่จริงว่าไม่เกินยี่สิบนาทีครับพี่เก่งเพราะหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยบางทีเขาอยู่ตามจุดตรงไหนก็ได้ไง
เพราะว่ากระจายอยู่อืม สิบนาที ใช่ใช่ใช่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุก็มาเร็ว
บ้านที่เกิดเหตุ เขาไม่ได้มาจากโรงพยาบาลเขาไม่ได้จอดอยู่โรงพยาบาลทุกคันนะครับหนึ่งหกหกเก้า
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อย่างของเพื่อนพี่หนิงก็จะสิบนาทีเองใกล้
เพราะเขาไปรับเงินกับโรงพยาบาลอีกทีหรือไปรับเงินจากหน่วยงานอีกทีหนึ่ง ก็อาจจะอยู่หน้าบ้านตรงนั้นก็ได้แล้วไง
ใช่ค่ะ
อันนี้เราคิดแบบที่เราไม่ได้เป็นตำรวจนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่อันนี้
ถ้าตำรวจต้องคิดฉลาดกว่าผมนะครับ
<laughs> ตำรวจทุกคนนี่มีหลักสูตรการกู้ชีพปั๊มหัวใจห้ามเลือดแล้วด้วยนะคะใช่ไหมพี่หนิง
ถึงถึงยังไงก็แล้วแต่ คุณเป็นตำรวจ คุณไม่ใช่มาจับคนป่วยไปส่งโรงพยาบาลผมไม่เคยเห็นตำรวจคนไหนส่ง
ใช่
ส่งเอ่อคนเจ็บไปโรงพยาบาลหรือนอกจากโทรเรียกรถกู้ชีพทั้งนั้น
ทุกคนมีวอด้วยค่ะพี่หนิงค่ะอืม
ถูกแต่ทำไมถึงได้ผ่านไปสี่สิบหกนาทีถึงได้แจ้งเหตุเหตุร้าย
ใช่ไหม อืม
และคำว่าเหตุด่วนเหตุร้ายมีไว้ทำไมที่ติดไว้ที่รถตำรวจ
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องแจ้งเหตุด่วนใช่ไหมแจ้งแต่เหตุร้ายเท่านั้นเองใช่ไหม
อืม เออ โหนี่เจ็ดคำถามแล้วค่ะพี่หนิง
ส่วนเรื่องที่สาม ส่วนเรื่องที่สามเราต้องดูไปยาวๆอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจแต่บางคน
ค่ะ ใช่
ทำไมถึงได้รีบ พูดเร็วเหลือเกินว่า คดีความนี้เป็นคดีเอ่อเป็นเป็นเรื่องของ การขอโยกย้ายตำแหน่งทำไมรีบสรุปนะ
อืม
ในเมื่อคุณยังไม่ได้สอบสวนอะไรไปจนจบเรื่องเลยนะ เพิ่งจะสอบสวนได้สามวัน
อืม
แล้วบอกว่า
ค่ะ
ไม่มีเรื่องอื่นเลย ยกเว้นเรื่องขอย้ายตำแหน่งเท่านั้นผมก็มานั่งคิดแค่เรื่องขอย้ายตำแหน่งเนี่ยเหรอ
อืม
และทำไมต้องมา
อืม
ขอกับสารวัตร ในเมื่อคนที่ใหญ่กว่าสารวัตรอีกสองท่านนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม ผู้กำกับใช่ไหมคะอืม
กับกับรองผู้กำกับ
ค่ะ
การขอย้ายตำแหน่งเขาไม่มาขอกับสารวัตรหรอก อันนี้เด็กมากเลยความคิดนี้ผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ผมไม่ได้เป็นอะไร
อืม ค่ะ
ผมก็ต้องไปขอกับผู้กำกับ
ใช่ส่วนใหญ่เขาวิ่งเต้นกันก็
ในเมื่อผู้กำกับก็อยู่ตรงนั้น
ระดับพตอทั้งนั้นนะ
แล้วสรุปแล้ว
ค่ะ
ทำไมผู้กำกับ ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของสารวัตร จะต้องยิงตัวตายนี่เป็นเรื่องเศร้ามากที่เราต้องเสีย
อืม อืม
ไปอีกหนึ่งท่านโดยการกระทำ
ค่ะ
ของตัวเอง
อืม
บางคนบอกว่าเรื่องความเครียดเรื่องความเครียด เครียดทุกคนแหละครับ ห้าสิบกว่าคนที่อยู่ในงานนี้เครียดหมดละครับไม่ต้องเป็นสารวัตรไม่ต้องเป็นตำรวจไม่ต้องเป็นอะไรเครียดหมดทุกคนละครับ
อืม
แต่ไม่มี
อืม
ถึงกับยิงตัวตายแต่มีสารวัตรเท่าเออมีแต่ผู้กำกับเท่านั้นที่ยิงตัวตาย
เพราะว่ารายชื่อตำแหน่งในสถานที่เกิดเหตุมีตั้งแต่สิบตำรวจมีดาบมี
ผมว่า มันมากกว่าความเครียด
ร้อยเอกมีนู่นนี่นั่นก็ไปจนถึงผู้กำกับใช่ไหมคะ
ครับไปถึงไปถึงไปถึงใหญ่ที่สุดอยู่ในงานนั่นคือผู้กำกับ
ที่พี่หนิง ใช่ แต่ผู้กำกับ
ผู้กำกับท่านนี้ หลายๆคนหลายๆข่าวแม้กระทั่ง ผู้ที่มาให้ข่าวผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆก็บอกว่าที่ท่านทำอย่างนี้หนึ่งโรคซึมเศร้าอาจจะเป็นได้เครียดอาจจะเป็นได้ทุกคนเครียดทั้งนั้นแหละครับ
อืม ค่ะ
เหตุเกิดขึ้นมาแบบนี้ไม่มีใครไม่เครียดยิ่งหกคนที่ถูกถูกจับขังอยู่ในคุกนั้นนายตำรวจนั้นก็เครียดครับ
อืม
ทุกคนเครียดหมดแต่ผมก็ไม่อยากให้มีมีใครยิงตัวตายหรือมีการตายอะไรเกิดขึ้นหลายๆข่าวบอกจะต้องมีคนตายตามมากกว่านี้อีกผมไม่อยากให้อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นทุกคนเครียดหมดทุกคนมีโรคซึมเศร้าหมด
ค่ะ อืม
แต่ที่ท่าน
อืม
ต้องทำการุณยฆาตตัวเองเนี่ย ก็คือการฆ่าตัวตายนี่แหละ
ค่ะ
เป็นเพราะว่า ผมคิดของผมเองนะครับ ท่านเป็นลูกผู้ชาย เรื่องเครียดทุกคนเครียดหมดซึมเศร้าทุกคนซึมเศร้าหมดซึมเศร้าก็อยู่ในภวังค์ของความเครียดนั่นแหละมันเลยทำให้ซึมเศร้าคุณเครียดเรื่องอะไรล่ะเมื่อคุณเครียดเรื่องนั้นอยู่คุณก็ซึมเศร้าและจมอยู่กับความทุกข์นั้นทำให้คุณเศร้าไม่อยากพูดกับใครไม่อยากกินข้าวนั้นเรียกว่าโรคซึมเศร้าทุกคนเป็นหมด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
แต่การเสียน้องรักของเขาไปผู้ใต้บังคับบัญชาที่เขารักไปและเขาเป็นคนโทร
อืม
ชวนให้มาในงาน แสดงความรับผิดชอบด้วยความเป็นลูกผู้ชายว่าหนึ่ง ไอ้ที่บอกว่าพาน้องไปตายนะผมไม่เห็นด้วยหรอก แต่ว่า
อืม
ผมคิดว่าความเป็นลูกผู้ชายเขาคือเขาไม่สามารถป้องกันชีวิตของน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาได้นี่คือการตัดสินใจของลูกผู้ชายครับ
ค่ะ อืม
แต่ผมไม่ต้องการให้คนอื่นที่นั่งอยู่ในนั้นทั้งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาและเป็นผู้บังคับบัญชาต้องมายิงตัวตายกันหมดทุกคนนะครับไม่ใช่ อันนี้เป็นบทเรียนราคาที่มันแพงมากๆเลยสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นเจ้าหน้าที่หรือแม้กระทั่งพลเรือนเท่านั้นเอง
อืม
ว่ากระทำการใดหรืออยู่ในที่ใดเนี่ยเราจะต้อง
ค่ะ อืม
คิดให้รอบคอบแล้วและต้องช่วยป้องกันถ้าหากเจ้าของบ้านเนี่ยเขาป้องกันหรือดูแล ความ ปลอดภัยให้พวกเราไม่ได้เราต้องดูแลแต่ใครจะคิดและเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบ
อืม
ไม่คาดฝันไม่คาดคิด
ค่ะ
นั่นคือการแสดงความเป็นลูกผู้ชายของท่านผู้กำกับวชิรา ไม่อยากจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ และทุกคนก็คงเศร้าโศกเสียใจไปจากที่เราต้องเสียนายตำรวจไปสองท่าน ส่วน
ค่ะ
สิ่งที่ผมสงสัยท้ายที่สุด
คดี ค่ะ
มีเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆว่า
อืม
ทำไมมีอยู่ท่านหนึ่งเงียบมากเลย ไม่ไม่มีการให้ข่าว
อืม
ไม่มีการพูดถึงในการสอบสวน
ค่ะ
ทำเหมือนกับท่านได้เสียชีวิตไปแล้วแต่จริงๆท่านแค่บาดเจ็บที่แขนขวา แต่ปากท่านไม่ได้บาดเจ็บ
อืม ค่ะ
นั่นคือพันตำรวจโทวสินทร์ เป็นรองผู้กำกับทางหลวง แต่ไม่เคยมีใครให้ความสนใจหรือมุ่งไปที่นี่เลยว่านี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งไหมที่จะไข
ค่ะ
ปัญหาหรือคำตอบต่างๆไม่มีใครพูดถึงเลย คนที่สอบสวน
ค่ะ
คนที่ถูกสอบสวนคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเอามาเอามาสอบสวนหมดเลยแม้กระทั่ง
อืม
คนทำครัวอยู่ข้างหลังที่ไม่รู้เรื่อง ก็เอามาสอบสวน
ค่ะ อืม
สิ่งที่ ถูกกระทำไปที่เราเห็นไปตามข่าวแล้ว เซิร์ฟเวอร์ถูกโยนลงน้ำแสดงว่ามีเครือข่ายโยงใยมาหลายคงหลายเครือข่ายไม่ใช่แค่ตำรวจทางหลวงแต่มีผู้ร่วมงานอีกหลายๆ
ใช่ ค่ะ
เครือข่ายที่เป็นคนสนิทหรือว่าเป็นเพื่อน ของเจ้าของบ้านหรือเจ้าภาพ
ค่ะ
เข้ามาอยู่ในในงานนั้นโดยที่ไม่มีใครรู้มารู้เอาตอนหลังว่า
อืม
มีเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกถอดใครเป็นคนเอาไปโยน
ใช่
แต่ทั้งหมดไม่เป็นไร
ค่ะ
ใครคือคนสั่งให้ทำทั้งหมดนี้
อืม ค่ะ
นี่คือ คำถามที่ชวนให้ท่านผู้ฟังปวดศีรษะรวมทั้งพี่เก่งด้วย หวังว่าวันนี้คงจะนอนหลับฝันดี
ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ